คุณมีปัญหาเรื่องคดีความใช่หรือไม่ ไม่มีปัญหา เพราะผมก็มีเหมือนกัน
ครับกำลังไปครับ ไม่ไม่เป็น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 ไปไม่ได้ <laughs> ไม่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 ได้โปรดละขอร้อง <laughs> โอเคนะครับ ก็เออต้องขอบอกกันเลยนะว่ารอบนี้คือ intro เรียกว่าแบบไม่เกี่ยวกับเนื้อหาคลิปเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไม ก็เป็นว่านะครับ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยคือผมจะมาพูดถึงตัวอัปเดตล่าสุดนะครับ คือขอใช้คำว่าล่าสุดไม่ได้พูดอัปเดตใหม่เนอะเพราะว่า เออถ้าพูดว่าใหม่ก็ถือว่าแบบค่อนข้างแปลกนะ เพราะว่าใหม่ของผมนี่อาจจะหมายความว่าแบบประมาณเกือบเออเดือนครึ่งอะไรประมาณนี้เนอะซึ่งคือในรอบนี้เนี่ยตัว Phantom Forces นะครับเขาได้อัปเดตเป็นตัวเออปืนตระกูล Force นะครับ คือเพิ่มปืนใหม่มาค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็เออ แปลกใหม่นะครับขอใช้คำว่าแปลกใหม่ ซึ่งก็มีทั้งปืนที่ควรลองก็ปืนที่แบบควรพิจารณานะครับว่า เออมันมันดีหรือเปล่า โอเคนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวกลุ่มแรกเนี่ยที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ คือกลุ่ม ไอ เอ สองเนอะซึ่งก็ มีครบเลยตั้งแต่แบบ เอ อาร์ ซึ่งคือ Assault Rifle เอ่อ เอส เอ็ม จี ก็ Submachine Gun แล้วก็เอ่อ บี อาร์ Battle Rifle นะครับ ซึ่งก็เอ่อ ในส่วนของตัวปืนนี้นะครับ คือตัวปืนเอ่อ ไอ เอ สอง เอส เอ อาร์ นะครับ ซึ่งคือโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างน่าใช้นะครับ ตรงที่ว่าอย่างแรกเนี่ย fire rate มันสูง recoil ต่ำ แล้วก็สามารถเจาะเกราะได้นะ ก็เลยมอง โอเคเกือบตก โอเคเกือบตก ก็เลยมองว่าแบบเป็นปืนที่ใช้ค่อนข้างสนุกนะครับ เพราะว่าเรื่องการแบบพวก walking speed มันก็แบบ เออพวก aiming speed อะไรพวกเนี้ย คือมองว่ามันก็ถือว่าค่อนข้างดีไม่ได้แย่ ไม่ได้มีอะไรแบบแย่เกินไปนะครับ ก็เลยมองว่าใช้ค่อนข้างสนุกเนอะก็เลยแนะนำให้ลอง แนะนำให้ลองใช้ดูนะครับ <laughs> ก็จากที่เห็นนะคือสแปมแบบฟินๆ โอเค หวังว่าจะไม่โดนฆ่า โอเคมีคน โอเคช่างมัน ซึ่งส่วนของตัวปืนนี้นะ ผมรู้สึกชอบตรงที่ว่ามันสามารถเล่นได้ตั้งแต่แบบพวก เออพวกไงดี ซี คิว ซี เนี่ยไปจนถึงแบบพวกเออ mid range อะไรประมาณนี้นะครับ คือจุดที่มันเด่นที่สุดเลยจริงๆของตัวปืนนี้เนี่ย ก็หนีไม่พ้นเรื่องความเร็วแล้วก็ความนิ่งของตัวปืนนั่นแหละนะ แต่ว่าถ้าเรายิงไม่โดนก็ ไม่รอดอยู่ดีนะครับ โอเค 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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ยังไม่ตายนะครับ ยังไม่ตาย แต่เสียงคือแบบ เยอะมากเลยอะ โอเค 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 ได้กี่ kill วะเนี่ยสิบเอ็ด kill โอเค โอเค โอ้กระสุน โอเค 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 เอาเป็นว่าแบบผมไม่ขอพูดนะ โอ้ผมตายแน่เลย ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย โอเค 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 สิบห้า kill เออ คือผมไม่รู้นะว่าเมื่อกี้คือแบบมีคนไปอยู่บนนั้นได้ยังไงนะ แต่ว่า หรือว่าเขา glitch ตกลงมาเหรอ เออ อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ แต่แบบผมค่อนข้างมั่นใจว่าแบบผมเห็นคนหลุดลงมาจากเพดานอะไรประมาณนี้นะ แต่เป็นว่า เออ มันก็สับสามารถเจาะเกราะได้นะครับ คือจากตัว status ของมันเนี่ย ตัวปืนนี้นะครับ สามารถเจาะเกราะเออสูงสุดได้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง stud นะ ซึ่งก็เป็นพวกแบบพวกเออพวกไงดี barrier ทั่วไปเลยอะคือยิงทะลุ ตกใจ คือสามารถยิงทะลุแบบพวก barrier ปูนทั่วไปตามที่เห็นแบบตาม map เนี่ย อย่างเช่นตัวเนี้ยสามารถยิงทะลุได้นะครับ นี่ไงยิงทะลุจนถึงตรงนี้เลยนะ ก็ถือว่าแบบค่อนข้างดีเนอะก็เอาง่ายๆ เป็นปืนที่แบบผมแนะนำให้ลองใช้ดูนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยใช้สนุกอย่างที่สองคือ เออประสิทธิภาพมันก็พอได้ในระดับหนึ่งนั่นแหละ แบบ แค่เราตั้งใจฟังว่าแบบศัตรูอยู่ตรงไหนแล้วแบบเราก็รีบเดี่ยวไกลก่อนที่ศัตรูจะยิงได้ก็พออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันใช้กระสุนเออถ้าไม่หยิบจาก ยู เอ อาร์ เอ สอง ชื่อเก่าน่าจะเป็นตัว เอ ยู จี เอ สอง มั้ง คือมันก็สามารถแบบหยิบจากพวกปืน เอ อาร์ ทั่วไปได้นะครับถือว่าแบบเป็นจุดที่ดี โอเค ผมยอมแพ้ละ เปลี่ยนปืน ซึ่งปืนต่อมานะครับ หลังจากแบบจบ เอ อาร์ ก็คือเป็นตัว เอส เอ็ม จี นะครับ ก็ไอตัวนี้เนี่ยถือว่า damage สูงนะครับ แต่ข้อเสียของมันนะครับ คือเออพูดไงดี ไม่สามารถยิงทะลุแบบกำแพงได้นะ เพราะแบบตัวเออความสามารถการเจาะเกราะของมันอ่ะคือ ศูนย์จุดหก stud นะซึ่งถือว่าแบบก็ค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ก็ว่าเออข้อดีของมันนะครับ คือยังสามารถยิงทะลุลังไม้ได้อยู่เนอะแล้วกระสุนมาหมดพอดีด้วยนะ
Ten seconds later.
โอเค ผมเจอหลายรอบแล้ว ผมว่าผมจะลองอ้อมไปยิง จบ ปิดบัญชี <laughs> โอเค
เดี๋ยวเจอกัน
สองรอบ รอบที่สาม ซึ่งตัวปืนนี้นะผมมองว่ายังไงอ่ะตัวปืนนี้มันไม่สามารถยิงระยะไกลได้เลยนะครับแต่ว่ามันเหมาะมากสำหรับการยิงแบบ ซี คิว ซี นะครับตรงที่ว่า damage ของตัวปืนนี้เนี่ยมันสูงมากแล้วก็เวลาที่ใช้ในการฆ่าเนี่ยถือว่าแบบค่อนข้างต่ำนะครับผมก็เลยค่อนข้างชอบใช้เออ ซี คิว ซี นะครับแต่ว่าถ้ายิงระยะไกลเมื่อไหร่เนี่ยก็ถือว่าจบเพราะว่าอย่างที่พูดไปนะครับคือตัวปืนนี้เนี่ยมันแพ้ทุกอย่างเลยในระยะไกลตั้งแต่แบบพวก fire rate แล้วก็ความนิ่งอะไรประมาณนี้แต่ว่าเรื่อง ซี คิว ซี เนี่ยผมมองว่าใช้งานได้ดีเพราะว่าเรื่อง Hip Fire Accuracy อะไรต่างๆเงี้ยถือว่าแบบค่อนข้างดีมากนะก็ถือว่าแบบน่าจะใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ โอเคผมว่าแบบผมจะรอด โอเคจากที่เห็นนะ มัน ซี คิว ซี ได้จริงๆ เมื่อกี้คือเออ เอ็ม จี สี่สิบสอง ซึ่งถือว่าแบบยิงค่อนข้างเร็วมากแล้วก็เออผมโดนเออปืนนี้เก็บไปประมาณสามรอบแล้วนะ ไม่ผมจะไม่ตายผมจะไม่ตายไม่ คือตรงๆนะจากแบบผมลองเล่นดูสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ายังไงคือตัวปืนนี้เนี่ย ต้องเออระยะประชิดเท่านั้นถ้าแบบระยะไกลเมื่อไหร่อ่ะผมตายทุกรอบนะคือง่ายๆตัวปืนนี้ระยะประชิดอ่ะ OP มากแต่ว่าระยะแบบกลางถึงไกลเมื่อไหร่อ่ะคือใช้ไม่ได้เลยนะครับก็จากที่แบบเห็นเลยคือแบบพวกระยะประชิดเนี่ยเหมือนว่ามันไม่ต้องเล็งอะไรมากก็ได้นะเพราะว่าเออพูดไงดีความเสถียรของตัวปืนเนี้ยมันดีในระยะเออแค่ระยะประชิดเท่านั้นอ่ะแบบถ้าเป็นระยะไกลแล้วแบบเปิดเมื่อไหร่อ่ะคือเป็นเป้าหมายของแบบพวกเออปืนระยะกลางถึงไกลแน่นอนอะไรประมาณนี้ครับก็ถ้าแบบจะลองใช้ดูก็แนะนำนะครับ ใช้เป็นแบบเออ ระยะประชิดก็พอเนอะเพราะว่ามันสามารถยิงต่อเนื่องได้ค่อนข้างนานนะก็เลยแบบมองว่าเป็นข้อดีแล้วกันเนอะ โดดมาเลยเหรอ ซึ่งในส่วนของโอเคใช่ไหมซึ่งในส่วนของตัวกลุ่ม ไอ เอ เอ่อ ไอ เอ อาร์ เออใช่ปะ ไอ เอ สอง นะครับ ไอ เอ สอง บี อาร์ นะครับก็คือเป็นตัวกลุ่มสุดท้ายนะซึ่งก็เป็น Battle Rifle นะครับซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมผมได้ลองใช้อยู่แล้วนะเออมันใช้ค่อนข้างยากเพราะว่ามันดีดก็คือเอาเป็นว่าตัวปืนนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ เออเล่นระยะไกลเท่าไหร่เพราะว่าตัวปืนมันหนักนะครับหนักไม่พอ reload ช้าเล็งช้า เล็งช้าแล้วก็เออ กระสุนหาย กระสุนหายากโอ้จะตายแล้ว กระสุนหายากมากแล้วนี่คือแบบ map เปิดซะด้วย แต่ว่าตรงๆนะ ยังไงก็ยังสามารถแบบใช้ได้อยู่ดี แต่ว่าถ้าแบบเป็นผมอะผมจะใช้ในส่วนของตัวเออ ฟอร์ธรรมดามากกว่านะครับ เพราะว่าตัว ฟอร์ธรรมดาผมมองว่าแบบมัน ไม่รู้ดิทำไมแบบผมมันให้ feeling ผมว่าแบบมัน มันมันยิงได้ง่ายกว่าอะไรประมาณนั้นนะแบบ มันไม่ได้ดีดหนักขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัว status ของตัวปืนทั้งสองเนี่ยมันก็คล้ายคลึงกันนั่นแหละนะ เอาตรงๆ โอเค ผมจะมาแบบเงียบๆ อีกแล้ว What the ซึ่งก็ถือว่าแบบเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่แบบผมจะโดนเออ sniper เออกระหน่ำยิงใส่ใน map นี้นะ เพราะว่าเป็น map เปิด อย่าถามว่าแบบผมเงียบทำไม คือจากที่แบบผมลองสังเกตดูนะ ทุก kill ที่แบบผมได้ด้วยปืนนี้เนี่ย ผมจะยิงไปแล้วประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นัดนะ ซึ่งก็คือสมมติถ้าแบบมันมีศัตรูอยู่สองคนอะไรประมาณนี้นะครับ คือ ผมจะเหลือแค่สามนัดในการยิงกับอีก โอ้ผมไม่รอดแน่เลยกิโลเกือบตายแล้ว คือถ้าแบบมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นข้อเสียจริงๆ ของตัวแบบพวกปืนประเภทนี้นะครับ แต่ถ้าแบบเป็นปืนที่สามารถ reload ได้เร็วอันเนี้ยอีกเรื่องหนึ่ง ใช่ ยังไงแบบผมก็สู้คนนี้ไม่ได้จริงๆ ซึ่งหลังจากแบบพวกตัวกลุ่ม เอส เอ็ม จี Battle Rifle แล้วก็เอ่อ Assault Rifle นะครับ ก็เป็นในส่วนของตัว แอล เอ็ม จี กับเอ่อ Carbine นะครับ ซึ่งก็ในส่วนของตัวปืนนี้นะครับ คือ Follow ห้าศูนย์จุดสี่หนึ่ง มั้งนะครับ คือเป็นปืนที่เออมองว่าเล่นสนุกดี เพราะว่าความจุกระสุนมันค่อนข้างฟิน damage คือแบบฟินสุดๆ แล้วก็ recoil ถือว่าต่ำมากนะครับ ก็เป็นปืน แอล เอ็ม จี ที่มองว่าใช้งานได้ดี บวกกับว่าตัวเสียงปืนเนี่ย ผมชอบ ผมชอบในส่วนของตัวเสียงปืนค่อนข้างมากนะ ตรงที่ว่าแบบเออมันฟังดูน่าเชื่อถือ <laughs> อย่าถามนะว่าแบบเสียงปืนที่น่าเชื่อถือเป็นยังไง แต่ก็ต้องยอมรับอยู่ดีนะ ว่าในส่วนของตัวปืนฟอร์เนี่ย ทุกชนิดเลย มันเป็นปืนที่ติดปัญหาเรื่องการ reload นานนะครับ คือไม่ว่าจะแบบเป็นพวกปืน ยกเว้นแบบพวกที่มันไอตระกูล ไอ เอ เอออะไรนะ ไอ เอ อาร์ กับ เออช่างมันเถอะ ก็ไอสองปืนแล้วแบบผมพูดถึงนั่นแหละนะ นะ ก็คือว่าแบบมัน reload ค่อนข้างช้า โอเค ผมใช้ไป ยี่สิบสี่ นัดในการฆ่าหนึ่งคน ในระยะประชิดสุดๆ โอ้แล้วผมจะรอดไหมตอนนั้นคือแบบเป็นแก๊ง sniper เลยนะ เออปาไป อีกลูกหนึ่งปาไป คือปาไม่ โอ้ โดนด้วย โดนด้วย แต่ก็ยังระยะประชิดนะครับ ยิงไม่โดน โอเคเอาเป็นว่าแบบผมดวงดีนะเซิร์ฟโอเค ก็ถือว่ายังไม่ทันอะไรก็ได้ละหนึ่ง kill นะครับคือง่ายๆตัวปืนนี้เนี่ยมันมองว่าแบบเหมาะสำหรับพวกการต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องพวกตึกอะไรประมาณนี้มากกว่านะ เพราะว่าเอออย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่แบบเป็นจุดแข็งของตัวปืนนี้นะคือความสามารถในการเจาะเกราะ ซึ่งในที่โล่งเนี่ยมันจะทำให้ตัวปืนนี้เนี่ยมันเสียเปรียบ ตรงที่ว่าอย่างที่พูดไปมันดีดนะครับ แต่การที่แบบมัน มันสามารถยิงทะลุอะไรพวกนี้ได้เนี่ย มันเป็นความสามารถของปืนที่ ว่าจะ reload สักหน่อย โอเค อย่าโผล่ขอร้อง อย่าโผล่โอเค โอเค reload ทัน reload ทัน <laughs> เกือบไม่ทัน ผมจะตายหรือยังเนี่ย เออแปด kill โดดมาครับ โดดลงมา ไม่รอด โอเค ยอมแพ้ ในส่วนของตัวปืนสุดท้ายนะครับ ก็คือเออตัวปืน carbine ซึ่งเป็นชื่อที่ค่อนข้างแปลก เอส เอ ห้าสิบแปด โอ เอส ดับเบิลยู นะ ซึ่งก็เออคือมันคุ้นๆเหมือนแบบผมเคยเจอในตัวเกมซอมบี้อะไรสักเกมหนึ่งแหละนะ แต่ว่าก็ถือว่าแบบเป็นปืนที่เออใช้ได้ค่อนข้างสนุกในระดับหนึ่งตรงที่ว่าเออมันสามารถยิงสามช็อตที่ตัวได้นะ ถ้าแบบผมจำไม่ผิด แล้วก็กระสุนเนี่ยคือแบบจุกๆ แล้วก็เวลาในการ reload ก็ปานกลางอะไรประมาณนี้เนอะโอเค ก็ถือว่า reload ได้แบบช้าเฉยๆ ไม่ช้ามากนะครับ ก็โอเค ไม่แย่ไม่แย่ เออ แล้วเขาจะโดดลงมากันไหมอะโอเค ไม่น่าจะโดดลงมานะครับ แต่คือยังไงเนี่ยผมก็มองว่าตัวปืนนี้นะครับ มันก็ยังไม่เหมาะกับการยิงระยะไกลอยู่ดี ซึ่งก็เออในส่วนของตัวปืนนี้นะ มันก็ถือว่าแบบค่อนข้างใกล้เคียงกันกับตัวพวกปืนตระกูลอื่นนั่นแหละนะ ก็เออ recoil ไม่สูงเกินไป แต่พอเรื่องระยะไกลเมื่อไหร่ก็จากที่เห็นกระสุนกระจายไปทั่วนะครับ ก็อย่างที่พูดไปนะครับ สู้ในตึกดีกว่าเนอะก็ถือว่ามีประมาณนี้แหละในส่วนตัวอัปเดตนี้ ซึ่งก็เอาตรงๆนะ ถือว่าเออเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างน่าสนใจตรงที่ว่าแบบเขาเพิ่มปืนมาแบบค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็เออเป็นปืนที่น่าลองใช้ sniper ชุมมากแบบนี้